อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่ในเกม outlawz นะครับแต่วันนี้จะมาทำคลิปสอนสำหรับคนที่ เพิ่งเล่นนะครับเพิ่งที่แบบว่าเข้ามาเล่นเลยแบบมือใหม่เลยแบบว่าไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะจะมาสอนเลยว่ามันเริ่มยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราเริ่มเล่นครั้งแรกนะครับตัวละครเราก็จะไม่มีอุปกรณ์ไม่มีของอะไรใช่ไหม ดังนั้นคือมันก็จะ ยากนิดนึงเวลาเราแบบว่าจะฟาร์มหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่ทำอันดับแรกเลยคือเราต้องรู้จัก จุดในการที่จะไม่ให้ซอมบี้ตีเราถึงนะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าคุณเปิด map มาคุณอยู่ใกล้กับสถานที่แบบนี้ใช่ไหมครับคุณก็ดูตามทางนะ มันจะมีถนนตามทางมีอะไรแบบนี้ให้คุณวิ่งไปหาบริเวณถนนก่อนนะครับ คือคุณไม่จำเป็นจะต้องว่าแบบว่าเดินแบบกลัวๆไปอย่างเงี้ยนะคือแบบเราวิ่งได้เลย นะครับแต่ว่าให้ดูค่า stamina เป็นหลักด้วยพยายามอย่ากระโดดนะถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่าการกระโดดเนี่ย ไอ้ค่า stamina เนี่ยมันจะลดลงนะครับ ไปก็ค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ก็ พยายามอย่ากระโดดบ่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเจอบ้านแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำเลยคือเราต้องวิ่งไปตรงรถก่อนนะครับ รถเนี่ยให้เราสังเกตมีอยู่สองแบบก็คือเป็นรถตำรวจกับรถพยาบาล ถ้าเป็นรถตามฉากเนี้ยมันก็โอเคได้อยู่ หรือว่าหลังรถแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นรถพยาบาลจะดีกว่า สาเหตุเพราะว่ารถพยาบาลเนี่ยมันหลบบอสได้นะครับ อ่ามันหลบบอสได้แล้วก็ ถ้าเรารู้จุดตำแหน่งที่มีรถพยาบาลนะเวลาเรา วิ่งไปไหนไกลๆแล้วเราแบบ ไม่รู้ว่าจะไปหลบที่ไหนสมมติไปเจอบอสอย่างเงี้ยครับ เราก็จะวิ่งมาหลบ ได้ทันนะครับเราจะรู้เส้นทางรู้อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยแล้วก็ให้ดูของด้วยว่า ในรถพยาบาลมันจะมีของอยู่ใช่ไหม ตัวอย่างอย่างเช่นก็จะเป็นพวก bandage นะครับพวกยา ที่เป็นพวก painkiller นะครับยาแก้เจ็บปวดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้ฟาร์มตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดช่วงแรก เราอยากจะฟาร์มเราจะฟาร์มมือเปล่าได้ไหม ฟาร์มมือเปล่าฟาร์มได้นะครับเทคนิคไม่ยากเลยนะ ก็ให้เรา ดูบริเวณโดยรอบครับว่า มันมีซอมบี้ที่มันแบบยืนแบบเดี่ยวๆไหมตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ คือการที่เราตีซอมบี้แบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ข้อดีคือมันสู้ง่ายครับแล้วก็ ไอเทมที่ drop เนี่ย มันจะสุ่ม drop บางทีอาจจะเป็นยาเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้เรา เออเขาเรียกว่าเก็บความเคยคุ้นเคยอะไรอย่างงี้นะ เกิดเก็บแบบความเคยชินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนละกัน ถ้าเราเดินมาเราเจอรถพยาบาลหรือเจออะไรอย่างเงี้ยก็ ให้เดินเข้าไปได้เลยนะครับ อีกอย่างคือก็ให้ระวังบอสด้วย เวลาเราจะวิ่งไปตรงไหนหรือว่าเดินไปตรงไหนเนี่ยให้เราเช็คด้วยครับว่า ตรงนู้นหรือว่าตรงนั้นเนี่ยมีบอสไหม ลักษณะมันจะเดินหลังค่อมนะ ถ้าเป็นบอส เดินหลังค่อมแล้วมันก็จะมีลักษณะแบบกึกกึกกักกักหน่อยนะ ผมสีขาวๆนะครับอันนั้นคือบอสแน่นอน อ่ะ เดี๋ยว เนี่ยไอ้พวก adrenaline shot เนี่ยคือแบบว่าจำเป็นมากนะครับ ยาแก้เจ็บ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมือใหม่เนี่ย ส่วนมากจะพลาดเรื่องของอาหารนะครับ พยายามดูช่องอาหารด้วยครับว่า มันเป็นหลอดสีแดงไหม พยายามอย่าให้มันเป็นหลอดสีแดงนะ ให้มันเป็นหลอดขาวๆนะครับ ถ้าเป็นหลอดสีแดงเนี่ย ความว่องไวความคล่องแคล่วของเราเนี่ยมันจะลดลงนะครับ เวลาวิ่งเนี่ยจะเหนื่อยง่าย เวลาหนีบอสหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยจะหนีได้ยากนะครับ ให้ดูตรงนี้ด้วยนี่ รถตำรวจเจอพอดีเลย เนี่ยรถตำรวจ เราก็มาฟาร์มปืนฟาร์มอะไรก่อนครับ ช่วงแรกถ้าของยังไม่ full จริงๆ ไม่แนะนำให้ ใช้ปืนนะครับ ปืนเอาไว้ใช้กับบอสพอ นะครับ บางทีเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดตอนไหน หรือว่าเราจะเจอตอนไหนอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีปืนก็เท่ากับว่าเราต้องออกเซิร์ฟแล้วก็ย้ายย้ายเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ต้องไปสุ่มเกิดที่อื่น หรือไม่ก็วิ่งหาที่หลบก่อนนะครับ ผมว่าจะตีผีให้ดูไม่เจอไม่เจอผีสักตัวเลย มีตรงนี้ตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ รถพยาบาลด้านใน อ่ะ ตรงนู้นตัวหนึ่ง พยายามอย่าให้หลอดเป็นสีแดงนะ อันนี้ผมขอย้ำนะครับ อ่ะ อย่างสมมติว่าเจอยืนอยู่อย่างเงี้ย โดดๆอย่างเงี้ยเลย ตัวเดียว เข้ามาฟาร์มได้เลยครับ แล้วก็ตีมันทีนึงนะ มันจะหยุดนะครับ แล้วก็เล็งสูงๆ ถ้าช่วงแรกเราฟาร์มไม่เก่ง ก็ให้ฟาร์มตัวเดียวไปก่อนนะครับ แล้วก็เก็บ พวก material อะไรพวกนี้ของของซอมบี้มานะ ถ้าตัวเดียวไม่ได้ก็ขยับเป็นเริ่มจากหนึ่งตัวเป็นสองตัวอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มีบอสไหม อ่า เดี๋ยวดูดิว่ามันจะมากี่ตัว อ่า มาตัวเดียว ลากพยายามลากมาแค่ตัวเดียวครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสไลด์ทำไม อ่ะ โอ้ย เดี๋ยว บางตัวเนี่ยมัน ก็ตุกติกกับเรานะ ถ้าเป็นวิธีการเล่นของผมอะผมจะวิ่งลากเลยนะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งดัก มันวิ่งดัก ไอตัวขาวๆเงี้ยไม่ใช่บอสนะครับ มันจะมีตัวขาวอีกตัวหนึ่ง วิ่งลากนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าตัวไหนวิ่งอยู่ตัวหน้าสุดอะเราตีได้เลยนะ เราวิ่งล่ากแล้วก็พยายามแบบ จะบอกว่าไงดี วิ่งรอมันหน่อยนะครับ มันวิ่งช้ากว่าเรา เดี๋ยวให้ดูขนาดของรถ ส่วนมากรถที่เจอตรงนี้ผมจะเอาเป็นรถแบบอันนี้มากกว่านะ รถแดง รถแดง รถแดงแคบไปนะครับ มันต้องเป็นรถอีกแบบหนึ่ง อันนี้น่าจะพอได้อยู่ เราก็เช็คครับว่ามันอยู่ซ้ายขวามันตีเราได้ไหมอ่า ถ้า ถ้าเดินไปด้านหน้าอย่างเงี้ย แล้วมันตีเราไม่โดนก็คือเราเริ่มฟาร์มได้เลย บางทีเนี่ยมันตีเราโดนนะทุกคน ต่อให้อยู่บนรถ พยายามอย่าชิด ชิดขอบเกินไป อู้เนี่ยเห็นไหม ตีโดน มันก็จะพยายามหามุมจะตีเรานะครับ พวกซอมบี้พวกนี้ บางตัวมัน ช่วงแรกอ่ะ ให้ฟาร์มแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เก็บ material พวกที่เป็นของ craft ไอตัวนั้นตาย เห็นเอ้ย เดี๋ยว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 ตกใจ material ก็คือพวกของ craft นี่แหละทุกคน อ่ะ เนี่ยครับ เราก็เริ่มจากฟาร์มแบบเล็กๆก่อน แล้วพอเราเก่งเนี่ย จะไปฟาร์มแบบเมืองแบบที่มันมีบอสสองตัวตัวหนึ่ง หรือ map ใหญ่ขึ้นได้นะครับ อ่ะ เห็นไหม หลอดเป็นสีแดงนะครับ พยายามอย่าให้เป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าอัตราการฟื้นฟูเราจะลด อ่ะ กินยา buff ด้วยนะครับ เราก็ต้องส่องเช็คด้วยนะ ว่ามีทั้งผีมีทั้งคนไหม เวลาเราจะวิ่งลากซอมบี้นะครับ ก็ถ้าเป็น step ผมนะ ผมจะดูก่อนว่าตรงไหนมีรถ แล้วตรงไหนมันห่างห่างจากกันประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูแบบว่าคำนวณไว้ก่อนแล้วเวลาวิ่งเราจะได้รู้ว่าเราเวลาเจอบอสเราจะวิ่งหนีไปทางไหน อ๋อผมจำได้ตรงนี้มีบอสนี่หว่า บอสมันจะอยู่ตรงนี้นะ แต่เหมือนว่ารอบนี้ยังไม่เกิดหรือว่าไง เนี่ยอย่างรถอย่างเงี้ย อันนี้คือหลบได้ มันได้ยินเสียงเราไหม ไม่ได้ยิน เอ้า เจอมีดนะครับ อยากได้อยู่พอดีเลย อ่ะ มาแล้วนะ คือมีดเนี่ย แล่เนื้อมันได้นะ เราจะได้เนื้อซอมบี้มา เอ้า อีเวนต์ไม่มีแล้วเหรอ อีเวนต์หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวจะให้ดูอีกจุดหนึ่งแล้วกัน กรณีถ้าเกิดว่าเรามาจุดเนี้ยไม่มีใครฟาร์มใช่ไหม แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าเล่นยังไง อย่างสมมุติเนี่ย มันมีมีรถแค่นี้ใช่ไหม ให้เราวิ่งก่อนเลยครับ วิ่งไม่ว่ายังไงอ่ะ คุณจะมาเดินมาหรือว่าอะไร อันดับแรกเลยคือคุณต้องวิ่งก่อนนะ วิ่งเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าบางทีเนี่ย เราเดินใช่ไหมครับ บางทีบอสมันรู้ตัวละ แล้วมันก็วิ่งมา แต่บางทีเราไม่ได้หันไปมองเงี้ย แต่การที่เราวิ่งอยู่อย่างเงี้ย มันจะทำให้ speed บอสมันตามเราไม่ทันนะ แต่ว่าพอเรารู้ตัวจริงๆเนี่ย ก็เท่ากับเราไม่โดนมันไล่ไง <laughs> คือเราวิ่งอยู่ คือไม่ว่าผ่านตรงไหนก็คือวิ่งไว้ก่อนนะครับ วิ่งเสร็จแล้วค่อยหันมองอะไรอย่างนี้จะง่ายกว่า เมื่อกี้ผมลองวิ่งผ่านละ รู้สึกด้านในจะค่อนข้างเงียบนะครับ เนี่ยครับวิ่งผ่านๆดูครับ แล้วก็ฉลับดูว่ามีอะไรผิดปกติไหม โอเค ตรงนี้ไม่มีนะ ปกติเนี่ย ถ้าเราวิ่งผ่านๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าบอสมันรู้ตัวมันจะวิ่งออกมาละ แต่เราวิ่งดูแล้วไม่มีก็คือไม่มี เดี๋ยวเราจะไป Boulder นะ เดี๋ยวใน part หน้ามาทำวิธีเข้า Boulder ฉบับมือใหม่ดีกว่า กำลังหาคอนเทนต์อยู่นะ เอ้ยไม่ใช่ Boulder เคียววิว เออ เดี๋ยวไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้มันยาวละ ก็คงจะเข้าใจนะ วิธีการเล่นนะ ไม่ยากนะครับ